สัมผัสความเป็นไปได้ที่น่าตื่นตาตื่นใจในวงการชิปและมือถือ ข่าวลือที่มาจากสื่อในประเทศเกาหลีใต้เผยแพร่ข่าวว่า Samsung อาจกำลังเจรจาเพื่อกลับมารับหน้าที่ผลิตชิป Snapdragon ตัวเรือธงรุ่นพิเศษให้กับ Qualcomm อีกครั้ง แต่นี่ไม่ใช่เรื่องง่ายๆที่เหมือนกับการกลับมาร่วมมือทั่วไป แต่เป็นการส่งสัญญาณที่แข็งแกร่งว่า Samsung Foundry อาจได้รับความไว้วางใจให้ผลิตชิปเซ็ตระดับ High-end ด้วยกระบวนการผลิต สอง nm ซึ่งจะเป็นชัยชนะใหญ่ของ Samsung Foundry ในการแข่งขันกับ TSMC ที่เป็นคู่แข่งตลอดกาลของพวกเขา แต่ที่น่าสนใจอีกประการคือชิป Snapdragon ที่ผลิตโดย Samsung Foundry อาจไม่ใช่แค่รุ่นมาตรฐานทั่วไป แต่อาจเป็นชิปเวอร์ชันพิเศษ Galaxy ที่ได้รับการปรับแต่งและ overclock ความเร็วของ ซี พี ยู และ จี พี ยู เพื่อมอบประสิทธิภาพการทำงานขั้นสูงสุดให้กับมือถือของ Samsung โดยเฉพาะทำให้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจและสร้างความหวังให้กับแฟนๆทั่วโลก และนี่คือเหตุผลที่ทำให้เราเชื่อว่าข่าวนี้มีความเป็นไปได้มากขนาดไหน Samsung ได้ทุ่มเทอย่างหนักเพื่อปรับปรุงประสิทธิภาพการผลิตจากกระบวนการผลิต สอง nm ที่ชิปเซ็ตรุ่นใหม่ของบริษัทอย่าง Exynos สองพันหกร้อย ได้เปิดเผยสเปคการผลิตด้วยกระบวนการผลิต สอง nm แบบ จี เอ มาแล้ว และคาดว่าจะนำมาใช้ในสมาร์ทโฟน Galaxy เอส ยี่สิบหก Series ในหลายภูมิภาคด้วย ถ้าสามารถแสดงการผลิตที่มั่นคงสำหรับกระบวนการ สอง nm ได้ก็มีโอกาสสูงที่ Samsung จะได้รับสัญญาการผลิตจาก Qualcomm สำหรับ Snapdragon แปด Elite Gen ห้า รุ่น สอง nm ได้เช่นกัน แต่นี่ยังคงเป็นเพียงรายงานและข่าวลือที่ต้องรอการยืนยันอย่างเป็นทางการถ้าข่าวนี้เป็นจริงก็คงจะเป็นเรื่องที่น่าตื่นตาตื่นใจและสร้างความหวังให้กับแฟนๆทั่วโลกที่มาแซมโมเบิร์ก